สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราเราก็แวะที่วัดสนามจันทร์วัดแรกเลยค่ะ เป็นวัดริมแม่น้ำบางประกง ที่อายุเก่าแก่มากกว่า100 ปี เห็นว่าเดิมนะคะ จะชื่อว่าสนามจันทร์ต่อมาเพี้ยนเป็นสนามจันทร์ เป็นวัดที่กว้างขวางขึ้นชื่อ เป็นวัดแหล่งรวมน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วก็แวะทานส้มตำไก่ย่างวิเชียร แล้วก็เดินทางต่อค่ะ แวะกันต่อที่วัดพระธาตุวายโย ขอพรหลวงพ่อปลดหนี้ อันซีนเมืองแปดริ้ว ภายในวัดมีสิ่งที่น่าสนใจ เช่นองค์พระมหาธาตุเจดีย์ มีความสูง 39 เมตร เป็นเจดีย์ทรงระฆังและลงสีขั้นเป็นแถบ 3 ชั้น สีทอง สีน้ำเงิน และสีขาว และก็มีตลาดน้ำวายโย สำหรับพื้นที่ของวัดแห่งนี้มีความกว้างขวางไปจนถึงบริเวณอ่างเก็บน้ำลาดกระทิง โดยรอบมีต้นไม้ร่มรื่น กลางวัดมีถนนตัดผ่าน จึงแบ่งพื้นที่เป็นสองส่วน ภายในวัดมีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างให้ชม โดยไฮไลท์ของวัดที่ใครมาเยือนแล้วจะต้องไม่พลาดก็คือ หลวงพ่อปลดหนี้ หลวงพ่อปลดหนี้ พระพุทธรูปปางชนะมาร หรือปางมารวิชัย ตั้งอยู่ภายในวิหารหลวงพ่อปลดหนี้ มีความเชื่อกันว่าหากใครมาขอพร เรื่องที่เกี่ยวกับการปลดหนี้สินโชคลาภหรือการทำมาค้าขายก็จะสมหวังดังปรารถนา ภายในเจดีย์เป็นโถงขนาดใหญ่ เน้นสีเหลืองทองอร่าม ประดับด้วยลวดลายไทยสวยงาม ตรงกลางมีเสาแกนกลางเจดีย์และเสารับคานรายล้อมอีก 8 ต้น เสาแต่ละต้นตกแต่งด้วยลวดลายแกะสลักดูอ่อนช้อย เสาแกนกลางประดิษฐานพระพุทธรูปปราณยืน 5 องค์ หลวงพ่อใหญ่ประทานพร พระพุทธรูปองค์ใหญ่สร้างขึ้นในปี 2535 ถึง 2537 องค์พระหน้าตักกว้าง 20 เมตร มีความสูง 29 เมตร ตั้งบนฐานไพทีที่ทำเป็นห้องโถงชั้นล่าง มีลักษณะเหมือนใต้ถุนอาคาร ชั้นบนเป็นองค์พระประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง การขึ้นไปกราบสักการะจะขึ้นทางบันไดด้านหน้า ภายในวัดจะมีอนุสาวรีย์สมเด็จพ่อแสงคำฟ้า ผู้สร้างเมืองวายโยนครในอดีต หลังจากนั้นนะคะเราก็เดินทางต่อมากันที่น้ำตกบ่อทราย อยู่อำเภอท่าตะเกียบ เป็นน้ำตกจากลำธารที่เกิดเองโดยธรรมชาติ บนร่องน้ำของอ่างเก็บกักน้ำคลองสียัด ที่อวดโฉมความงดงามของสายน้ำใสเย็นที่ไหลผ่านเกาะแก่ง แนวสันหินท่ามกลางธรรมชาติของป่าเขาที่เขียวขจีและอุดมสมบูรณ์ ที่สำคัญระดับน้ำไม่ลึกมากและน้ำไหลไม่แรงทำให้น้ำตกแห่งนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คสำหรับคนเล่นน้ำคลายร้อน มักจะมีชาวฉะเชิงเทราและนักท่องเที่ยวจากจังหวัดใกล้เคียงเข้ามาพักผ่อนกัน และชาวบ้านในพื้นที่เข้าไปขายอาหารและเครื่องดื่มเพื่อให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวด้วย น้ำตกบ่อทรายจะเปิดเวลา 7 โมงถึง 6 โมงของทุกวันไม่มีวันหยุด สำหรับค่าเข้าชมน้ำตกบ่อทราย ไม่ต้องเสียค่าจอดรถ ไม่มีค่าเข้าชม แต่ถ้าอยากนั่งเล่นแช่น้ำชิลๆชมวิวธรรมชาติ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอย่างค่าซุ้มแพที่นั่ง 100-200 บาทต่อหลัง ไม่จำกัดเวลา ของกินมีขายทุกวันและมีชูชีพให้เช่า นอกจากนี้บริเวณโดยรอบยังมีบริการร้านค้าร้านอาหารและเครื่องดื่มมากมาย โดยเน้นหนักไปที่ส้มตำไก่ย่างน้ำอัดลม และของกินเล่นต่างๆ หรือจะนำอาหารเข้ามาเปิดปาร์ตี้ปิ้งย่างเองก็ได้ค่ะ ข้อระเบียบของการเที่ยวน้ำตกบ่อทรายคืองดนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาภายในน้ำตก ห้ามพกพาอาวุธ ห้ามเปิดเพลงเสียงดังเกินกว่าที่กำหนด เด็กต้องใส่ชูชีพทุกคน ผู้ปกครองต้องดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิด น้ำตกบ่อทราย อยู่ห่างจากตัวเมืองฉะเชิงเทรา 80 กิโลเมตร ก็คือจะอยู่ก่อนถึงตัวอำเภอท่าตะเกียบประมาณ 8 กิโลเมตร แล้วก็มากันต่อที่มินิมูร่าฟาร์ม มีสัตว์หลากหลายชนิดให้ชมและให้อาหาร เช่นวัว ควาย แกะ แพะ ห่าน หมู กระต่าย ปลาคาร์ฟ เป็นต้น นอกจากกิจกรรมให้อาหารแล้ว ยังมีกิจกรรมทำพิซซ่า ทำขนม ทำโยเกิร์ต งานฝีมืออื่นๆ ให้เลือกตามความชอบ นอกจากนี้มีสินค้าต่างๆ ทั้งที่ผลิตในฟาร์ม เช่นข้าวเกรียบ และก็ที่มาจากสินค้าพื้นถิ่นด้วย เปิดให้ชมฟรีตั้งแต่ 9 โมงถึง 1 ทุ่ม เสียเฉพาะค่าอาหารสัตว์หรือเวิร์กช็อปต่างๆ กิจกรรมของที่นี่ก็คือทำสบู่ ดำนา ปลูกข้าว ปลูกผัก จัดสวนถาด ทำพิซซ่า ทำไอศครีม แพนเค้ก เก็บไข่เป็ด แต่ละอย่างมีรอบการจัดแตกต่างกันไปวันละ 4-6 รอบ มีค่าใช้จ่ายแบบต่อกิจกรรมและแบบเป็นแพ็กเกจ เหมาทีหลายๆ กิจกรรมเริ่มต้นที่ 250 บาท ห้องอาหารที่นี่จะมีทั้งแบบ indoor และ outdoor มีอาหารทั้งไทยและต่างประเทศ รวมถึงพิซซ่าที่ทำเองก็ออกมานั่งทานได้ด้วย ส่วนตัวเรานะคะไปถึงที่นี่ประมาณ 5 โมงนิดๆ ฟาร์มยังไม่ปิดก็เลยมาแวะชมก่อนนะคะ รอบหน้าถ้ามีโอกาสจะเข้าไปใช้บริการทำกิจกรรมแน่นอนค่ะ ภายในฟาร์มก็จะมีที่ซื้อของฝากด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อคุกกี้ต่างๆ ซึ่งเราก็จัดมานะคะ ถือว่าอร่อยมากเลยทีเดียวค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากมายค่ะ